สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับผมก็เป็นรุ่น สอง ทศวรรษนะครับหรือว่าเป็นรุ่น ที่สมโภชนะครับ ครบรอบ ยี่สิบ ปีของเหรียญจำปี สี่ห้า นั่นเองนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นชุดกรรมการนะครับผมเป็นชุดกรรมการซีลเดิมๆนะครับของชุดกรรมการก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเป็นกล่องครับเป็นกล่องสีขาวอยู่ในซีลมาแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับด้านหลังกล่องนะครับซีลอ่าก็จะเป็นมีโลโก้วัดนะครับอยู่ที่ซีลถุงนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับว่าชุดกรรมการนะครับจะมีทั้งหมดสามเหรียญด้วยกันนะครับ สร้างอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับว่ารายการนี้นะครับผมแต่ละเหรียญนั้นมีความสวยงามอย่างไรนะครับผมนี่นะครับเราฉีกกล่องออกมานะครับกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่าพอแกะออกมาทั้งหมดจะมีสามเหรียญด้วยกันนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นนะครับกระไหลทองทั้งหมดทั้งสามเหรียญด้วยกันนะครับผมนี่นะครับก็จะมีทั้งหมดสามสีให้เราเห็นนะครับผมนี่นะครับ อ่าสีแดงนะครับสีแดงเราจะเห็นเป็นองค์ปู่ที่เป็นหน้ายักษ์นะครับผมนี่นะครับสีเขียวก็จะเป็นองค์ปู่ที่เป็นหน้าเทพนะครับแล้วก็ องค์สีน้ำเงินนะครับผม ทีนี้เราจะมาดูกันทีละเหรียญว่าทั้งสามเหรียญนี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับผม ก็เหรียญแรกเลยแล้วกันนะครับเป็นกระไหลทองนะครับลงยาแดงหน้าหลังละกันนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญแรกนะครับกล่องจะไม่มีโลโก้นะครับข้างหลังนะครับไม่มีโลโก้วัดนะครับผ้ากำมะหยี่จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับผมเป็นฟองน้ำนะครับเป็นฟองน้ำแบบนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะมาชมในเหรียญแรกกันก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับก็เป็นกระไหลทองนะครับเป็นกระไหลทองทั้งเหรียญแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นกระไหลทองลงยาแดงนะครับเป็นการคุ้ยพื้นแบบคุ้ยมือนะครับผมก็คือใช้คนในการคุ้ยพื้นเองนะครับไม่ได้ปั๊มขึ้นมานะครับสำหรับบางรุ่นนะครับจะเป็นการปั๊มขึ้นมาก็จะเห็นเป็นการปั๊มขึ้นรูปขึ้นมาเลยเป็น ลวดลายนะครับลวดลายที่อยู่ตรง ด้านหลังตรงนี้นะครับเราเราก็จะเห็นว่าแบบนี้เขาเรียกว่าคุ้ยมือนะครับก็คือใช้คนนะครับในการคุ้ยพื้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนกว่าจะครบนะครับเพราะฉะนั้นการจัดสร้างรุ่นนี้ก็จะค่อนข้างใช้ความละเอียดใช้เวลานะครับผม หูเหรียญเป็นหูตันแบบนี้นะครับผมนี่นะครับองค์ปู่สีทองนะครับสีทองจมูกโด่งชัดเจนนะครับผมสำหรับรุ่นจำปีสองทศวรรษนี้นะครับโรงงานสร้างจำปีสี่ห้ากับ โรงงานที่สร้างเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นโรงงานเดียวกันนะครับผมนี่นะครับกระไหลทองนะครับทองทั้งองค์สวยงามนะครับทองทั้งเหรียญอักขระยันต์นะครับพระคาถาเทวธรรมนะครับผมพระคาถาเทพอาวุธนะครับผมสองฝั่งนะครับชัดเจนนะครับผมสวยงามลงยาแดงแบบเยิ้มๆสวยๆเลยนะครับผม ส่วนด้านหลังเหรียญแบบนี้นะครับตอกโค้ดเหลงไว้ด้านบนนะครับที่หูเหรียญตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับโค้ดเหรียญตอกไว้นะครับผม นี่นะครับองค์ ปู่ท้าวเวสสุวรรณโณที่เป็นหน้าเทพนะครับหน้าเทพเป็นท้าวกุเวรเทพบุตรนะครับผมนี่นะครับสีทองสวยงามนะครับ ท้าวกุเวรเทพบุตรนะครับผม นี่นะครับวัดจุฬามณีลงยาแดงนะครับลงยาแดงหน้าหลังนะครับแบบนี้เลยนะครับผม อักขระยันต์นะครับพระคาถานะครับเทพศาสตราวุธทั้งห้านะครับผม นี่นะครับล้อมรอบนะครับป้องกันสารพัดอันตรายเลยนะครับผมองค์พญาปุริศาสตร์อยู่ตรงด้านล่างนะครับผมนี่นะครับ ส่วนตรงหมายเลขโค้ดเหรียญนะครับจะมีการตอกหมายเลขโค้ดอยู่บริเวณล่างสุดตรงนี้นะครับผมก่อนที่จะมีการลงยาทับลงไปนะครับผมเป็นการตอกหมายเลขนะครับผมนี่นะครับ สวยงามนะครับสวยงามมากๆนะครับสมุทรสงครามนะครับสีทองนะครับองค์ปู่เป็นสีทองแบบนี้นะครับ แล้วก็ลงยาแดงสวยงามนะครับ แล้วก็ การตัดขอบของเหรียญนะครับค่อนข้างคมคมมากๆนะครับผมก็คือจะสังเกตได้ว่าจะไม่มีเบอร์นะครับไม่มีเบอร์ยื่นออกมานะครับผม สวยงามนะครับ แต่ลักษณะขอบนะครับมีรอยนะครับมีรอยลักษณะแบบนี้นะครับ มีรอยมีรอยมีรอยนะครับมีรอยแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับมีแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูเหรียญถัดไปกันบ้างนะครับเหรียญถัดไปของขอเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับกล่องเหมือนกันนะครับกล่องเหมือนกันทุกอย่างนะครับผม อ่าด้านหน้าเป็นลงยาสีแดงเหมือนกันที่เป็นองค์ปู่นะครับสังเกตไหมครับว่าลงยาสีแดงเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ ด้านหน้าคุยพื้นนะครับคุยมือเหมือนกันนะครับ คุยมือเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญจะเป็นลงยาสีเขียวแบบนี้นะครับผมนี่นะครับโค้ดเหลงก็จะอยู่ตอกอยู่ที่หูห่วงที่เดียวกันนะครับผมแล้วก็องค์ปู่ก็จะเป็นหน้าเทพเหมือนกันแล้วก็อ่า ข้อสิ่งที่แตกต่างนะครับสำหรับชุดกรรมการนะครับรุ่นนี้ก็คือหมายเลขของเหรียญจะไม่ตรงกันนะครับจะแตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับผม รุ่นอื่นๆก็คือสามเหรียญจะเป็นหมายเลขเดียวกันแต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นคละหมายเลขนะครับผมสามเหรียญก็หมายเลขจะคนละเลขกันนะครับผมแต่ว่าตำแหน่งตอกหมายเลขนะครับก็จะเป็นการตอกที่เดียวกันนะครับผมก็คือตอกบริเวณนี้นะครับตอกก่อนนะครับผมตอกก่อนแล้วก็นำไปลงยาทับอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นลงยาสีเขียวนะครับผมนี่นะครับสีเขียวเหนียวซับเลยนะครับท่านใดที่ชอบสีเขียวนะครับก็ สามารถเช่าหาบูชากันได้นะครับผมในกลุ่มก็ยังมีพี่ๆที่เปิดให้บูชากันอยู่นะครับผมแต่ก็ต้องเช็คเครดิตกันดีๆนะครับระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามิจฉาชีพก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมนี่นะครับ สวยงามนะครับสีเขียวนะครับ สีทองเลย สีแดงกับสีเขียวนะครับ ใครชอบแดงเขียวก็เป็นเหรียญนี้เลยนะครับ เหรียญถัดไปนะครับ ผมก็จะเป็นด้านหลังจะเป็นลงยาสีน้ำเงินนะครับ ด้านหน้าเป็นลงยาสีแดงเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่แตกต่างกันนะครับผมนี่นะครับ เหมือนกัน เหมือนกันเลยนะครับผม ส่วนข้างหลังนะครับ จะแตกต่างกันก็จะเป็นลงยาสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ องค์ปู่ที่เป็นองค์ปู่หน้าเทพก็เหมือนกันนะครับผม สวยงามนะครับ ต่อโคดเหลงนะครับ ต่อโคดเหลงไว้บริเวณด้านบนหูเหรียญตรงนี้นะครับผม นี่นะครับเหมือนกัน แล้วส่วนตรงนี้นะครับผมเป็นการอ่า run number หมายเลขโค้ดนะครับ อ่าสีน้ำเงินจะทึบๆหน่อยจะดูยากนิดนึงนะครับผมก็จะ ตอกไว้ที่เดียวกันนะครับ ตอกไว้ที่เดียวกันเลยนะครับผมแล้วก็ ดูโดยรวมนะครับ ก็จะเป็นกระไหลทองแบบนี้นะครับ แล้วก็ลงยาสีน้ำเงินด้านหลังนั่นเองนะครับผม ส่วนด้านหน้านะครับ เป็นสีแดงเหมือนกันนะครับผม ด้านหน้านี่นะครับ ให้ดูทั้งสามเหรียญนะครับ ก็จะเป็นองค์ปู่ที่เป็น ลงยาแดงทั้งหมดทั้งสามเหรียญนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีลงยาที่เป็น สีแดงนะครับ สีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวสามเหรียญแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นชุดกรรมการนะครับ เป็นชุดกรรมการของรุ่นจำปีสองทศวรรษนั่นเองนะครับ ชอบสีไหนก็สามารถเช่าหาบูชากันได้นะครับ หรือว่าจะบูชายกชุดเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีโอกาสได้ร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็เอาความสวยงามของทั้งสามเหรียญของชุดกรรมการนะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามกันแล้วนะครับ ผมความสวยงามนะครับ ทั้งสามเหรียญกันก็ ไม่แตกต่างกันนะครับ จะแตกต่างกันแค่ มี ด้านหลังนะครับคนละสีเท่านั้นเองนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้อง ขอบคุณทุกครับทุกท่านที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปเลยนะครับ ผมก็ ท่านใดมีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ผมทั้งใต้คลิปเลยนะครับ ผมก็จะมาทยอยตอบให้กับทุกทุกท่านแน่นอนนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนั่นเองจำปีสองทศวรรษยังมีอีกหลายเนื้อนะครับ ผมก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ